เครื่องเป่าแกบ แต่ก่อนนะเฮาใส่กระด้งฟัดค่ะ บาดนี้แฮงเฮาบ่ฮอด มันหมดยุคแล้วค่ะ ผู้เที่ยกะจ้างผู้เฒ่ามาฟัดค่ะ บ่เป็นค่ะ รุ่นใหม่บ่เป็น ค่ะ ต้องถึงหกครั้ง
เป่าแกบเสร็จก็เอากลับมาตำใหม่ ค่ะ รอบที่สอง
ค่ะ
แล้วก็ไปเป่าแกบ
ที่เฮ็ดยากเฮ็ดง่ายค่ะ
อันนี้นะ เฮาใส่ข้าวเหนียวบ่คะ
ค่ะ ข้าวเหนียว
บ่แม่นข้าวเจ้าเนาะ
บ่ค่ะ ข้าวเจ้ามันตำได้อยู่จ้ะค่ะ มันสองรอบ
กรรมวิธีการเฮ็ดจักเทื่อ
อันนี้สิวิธีคั่วค่ะ จากเฮาปั่น ตักออกจากเครื่องตัวนั้น แล้วเอามาคั่ว ค่ะ ถ้าตำแบบฮ้อนๆ คือว่าติดค่ะ เว้าอยู่บ่ เว้าอยู่บ่ อันนี้แม่เครือ ใจเบอร์ อันนี้คือแม่เครือวัลย์ ฟองอ่อนนะคะ อันนี้ก็ทำข้าวเม่าบ้านงิ้วด่อน อีกโรงหนึ่ง แล้วก็มียายหนู เบอร์โทรค่ะ เบอร์โทร เผื่อคนสนใจติดต่อ
0930494267 ค่ะ สนใจติดต่อได้นะคะ
ค่ะ โลละ 140 ค่ะ
โรงทานเมื่อละวานเนี่ย บ่มีหยังได้ของตู้
หอมนุ่มอร่อย ทำใหม่ๆ สดๆ ทุกวันค่ะ สั่งจองได้นะคะ
ขั้นตอนการผลิตข้าวเม่าสูตรโบราณนะคะ เริ่มแรกเราก็ต้องไปเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวมาแล้วก็ต้องมาปั่น เอาเมล็ดออก แล้วก็เอาไปแช่น้ำค่ะ เอาไปแช่น้ำแล้วก็คัดแยกเม็ดที่ไม่สมบูรณ์ เม็ดที่ไม่สมบูรณ์ออก แล้วเราก็ต้องไปคั่ว คั่วให้มันสุก ให้มันแห้งค่ะ แล้วก็มาผึ่งให้มันเย็น ถึงเอามาตำห้ารอบหกรอบ แล้วแต่ข้าวค่ะ แต่ละรอบใช้เวลา 20 นาที แล้วก็มาใส่เครื่องเป่า เครื่องดูดแกลบ คัดแยกออก แกลบก็ออกไปข้างหลัง เมล็ดก็มาลงตรงถังนี้ค่ะ ถังนี้แล้วก็เสร็จก็มาตำอยู่ห้ารอบหกรอบ แต่ละรอบประมาณ 20 นาที เป่าเสร็จแล้วก็เอามาตำ ตำ ตำให้ครบ 4 รอบ 5 รอบ 6 รอบแล้วแต่ข้าวจนไม่มีแกบถึงจะเป็นข้าวเม่า ค่ะนำจำหน่าย กิโลละ 140 ค่ะ
นี่ราคาส่งราคา
ราคาย่อยราคาปกติส่งกับขายย่อยก็ราคาเดียวกันค่ะ ราคาปกติเพราะว่ามันทำยาก ข้าวเราก็ต้องเกี่ยวข้าวช่วงเป็นน้ำนม ปีหนึ่งทำได้ 2 ครั้ง ค่ะนาปีกับนาปังถ้าหมดช่วง ฤดูทำนาข้าวเม่าก็หมดไปเลยค่ะ ที่เบอร์โทรแม่นก 0883302393 บ้านงิ้วด่อนค่ะตำบลงิ้วด่อนอำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร มาซื้อที่นี่เลยค่ะ เพราะว่าผลิต ไม่ได้เยอะ เราทำไม่ได้เยอะวันหนึ่งก็ประมาณ 30 โล ค่ะ